สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้นะครับเรามีภารกิจนำ Sclass นะครับ S ห้าแปดศูนย์ ไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อนะครับ ซึ่งลูกๆแล้วคุณแม่นะครับ ก็มาจองรถมาดูรถอะไรทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปที่บ้านลูกค้ากันนะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับสำหรับการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้นะครับ อืม S ห้าแปดศูนย์ E นะครับ อันนี้จะเป็นสีเทาสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งลูกค้าที่บ้านนะครับ ดูภายในกันนิดนึง นี่ภายในมีจอนะครับ มีแท็บเล็ตสามารถควบคุมจอด้านบนได้จะเปิดจอข้างหลังให้ดูนะครับ นี่ครับผมเบาะหลังนวดได้นะครับ สวยๆ ดูภายในนะครับ ด้านหน้าหรูหราอลังการคันนี้แบบมาสไตล์เคร่งขรึมนะครับ ภายในสีดำ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านลูกค้าครับ รถมาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้รอคุณพ่ออยู่นะครับ รอคุณพ่อลงมา
โอ๊ตขายไม่ค่อยติดเลยต้องนานๆหน่อยแล้วล่ะ
อ่าพอแล้ว
เอาดอกไม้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 
เออ
เราอยากไม่เอาเราอยากไม่เอา
อย่าถังขยะถังขยะอย่าเห็นถังขยะนะ
ไม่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 โชว์ถังขยะหรอก
อย่าเห็นนะอย่าที่ถังขยะดิ
ตื่นเต้นแทนเลยครับ วันนี้ไม่ได้สัมภาษณ์ลูกค้าเลยนะครับพอดีลูกค้าแบบว่านัดทานข้าวกันนะครับ หลังจากที่ เอารถมาเซอร์ไพรส์คุณพ่อแล้วก็ S-Class นี่ก็ อธิบาย option เยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับ ลูกค้าก็เลยรีบไป แต่ลูกค้าบอกว่า ให้เอาบรรยากาศมาลงในช่อง YouTube ได้นะครับ ก็เป็นครอบครัวที่น่ารักอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ ถ้าใครจะซื้อของขวัญเซอร์ไพรส์คุณพ่อนะครับ ก็ติดต่ออำนาจได้เลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในการส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ น่ารักมากๆเลยนะครับ เป็นครอบครัวที่น่ารักมากนะครับ วันนี้ก็นัดกันนะครับมาเซอร์ไพรส์คุณพ่อนะครับ ด้วยการซื้อรถ S ห้าแปดศูนย์ อี ไปให้นะครับ ที่คุยกับลูกค้าก็คือ คุณพ่อเนี่ยพยายามทำงานก็ เลี้ยงครอบครัวนะครับ ให้ครอบครัวทุกคนสุขสบายลูกๆหลายคนก็ขับเบนซ์ขับ บี เอ็ม กันแล้ว แต่คุณพ่อยังไม่ได้ขับ วันนี้ก็เป็นวันที่ลูกๆนะครับ ก็ซื้อไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อ ผมก็ดีใจมากๆนะครับ ที่ได้มีส่วนร่วมในความสุขครั้งนี้นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะซื้อรถ Mercedes-Benz เป็นของขวัญให้ตัวเอง หรือเป็นของขวัญให้คนที่คุณรักนะครับ ก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด ครับ ไลน์ ไอ ดี kaibenz เค เอ ไอ บี อี เอ็น แซด นะครับผม เสียดายนิดนึงนะครับ วันนี้ไม่ได้สัมภาษณ์ลูกค้า เพราะว่าลูกค้ารีบไปทานข้าว ก็คือนัดทานข้าวกันครอบครัวใหญ่นะครับ เอา S-Class ไปแล้วก็เอารถอีกสองคันไปด้วยนะครับ ถ้ายังไงมีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายคลิปแบบนี้ให้ดูอีกนะครับ สำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับ กดติดตามช่องของผมไว้แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ